สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดทักทายหรือไม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันเช่นเคยนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณสักเกือบสามสิบท่านนะครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวรอคอมเมนต์กันสักครู่นะฮะ มาแล้ว สวัสดีนะครับ โอเค คุณอนุพงศ์นะครับ คุณ ปันปันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คุณเอนะครับ คุณจอย คุณ พานิปานิสรานะครับ คุณจิระวันนะครับ คุณคุณเก๋ คุณแม่น้องเชเอม สวัสดีกันนะครับผม คุณปิยมาศครับ คุณ Green Lady คุณ Apple คุณ Love สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ไม่เจอกันนานเลยนะฮะ ดีใจมากเลยใช่ไหมที่ผมมา คุณท่านณัฐฐา สวัสดีครับ โอไฮโอ เสียงชัดเจนดีขอบคุณมากเลยนะครับ คุณพาดินี สวัสดีครับผม คุณพุทซี่ คุณน้ำฟ้านะครับ เสียงโอเคนะฮะ หมายถึงเสียงผมโอเคนะฮะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เจอกันประมาณโอ้ยหลายสัปดาห์เลยนะ เพราะว่า ต้องอย่างนี้ก่อน ก็อาจจะต้องขอ เกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า ช่วงเดือนที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยนะครับว่าเป็นช่วงที่คนไข้เยอะมากครับ อาจจะเพราะว่าช่วงเรา กักตัวนะไม่ค่อยได้ไปไหนกัน ทุกคนก็มีเวลาที่จะแบบ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่อยู่กับบ้าน แล้วก็มีเวลาเอาใจใส่ดูแลปัญหาเรื่องของสุขภาพเพราะการรักษามีบุตรยากก็จะแบบเต็มที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องของการปรึกษาการเข้ามาเพื่อที่จะย้ายตัวอ่อนเนี่ยเยอะมากๆเลยในช่วงนี้นะครับผมงั้นก็ทำให้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคิวงานผมค่อนข้างที่จะแน่นมาก แล้วก็ใช้เสียงแทบทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าแปดโมงจนถึงประมาณสักหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ย ต่อเนื่องกันนี้เกือบทุกวันเลย เลยทำให้มีช่วงที่เสียงหายเสียงแหบนะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถมาไลฟ์ได้เลยนะครับ เพราะว่า ไม่มีเสียงแม้กระทั่ง <laughs> ตอนตรวจนี่ก็ยังลำบากลำบากละงั้นก็เลยตอนไลฟ์ก็จะก็จะยากหน่อยนึง ก็เลยใช้วิธีการว่าอ่ะโอเคงั้นจะพยายามโพสต์นะครับโพสต์บทความให้ให้อ่านกันเป็นระยะ แล้วก็หาเคสกำลังใจ testimonial นะครับมาให้อ่านไปพลางๆก่อนระหว่างที่ผมยังไม่ได้มาไลฟ์แต่พอเท่านี้ทุกอย่างโอเคดีขึ้นนะครับเสียงกลับมาดีขึ้นก็รีบกลับมาพบกับทุกคนเลยโอเคไหมงั้นตอนนี้สมาชิกเข้ามาประมาณสักสองร้อยกว่าท่านแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะกันนะครับผมคุณสุพิตาคุณพรทิพย์คุณแอร์ชัยวงศ์นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนตัวยงนะครับแฟน top fan ทุกทุกทุกท่านเลยนะฮะ ทั้งจากที่อยู่ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับก็สวัสดีทุกท่านจริงๆนะครับเนาะก่อนอื่นก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนละกันครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมหมอปัญญาสง่าวงศ์นะครับหรือว่าหมอเช้าตรู่นะครับเจ้าของเพจ Dr.เช้าตรู่นะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์ตอบคำถามกันเช่นเคยเกี่ยวกับภาวะมีลูกยากนะครับใครมีคำถามอะไรก็เหมือนที่บอกเอาไว้แล้วว่าเตรียมกันไว้ให้พร้อมแล้วมาคุยกันนะครับผมเปิดโอกาสให้ซักถามกันได้ทุกทุกคำถามเลยนะครับหนอมว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของภาวะมีลูกยากปัญหาเรื่องของเนื้องอกนะครับซีสต์รังไข่นะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาที่เรารักษามีบุตรยากแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเราสามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาได้ว่าเออพอที่จะวิเคราะห์ได้ไหมหรือว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่พอที่จะช่วยตอบได้ก็จะพยายามบอกให้นะครับผมหรือบางคำถามอาจต้องการข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะแนะนำว่าอาจจะ inbox เข้ามาพูดคุยกันในในเพจได้หรือแม้กระทั่งเข้ามาปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวที่โรงพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกันโอเคไหมครับคุณสุภาวดีบอกว่าสวัสดีจากรามอินทราค่ะฝนที่เพิ่งตกแล้วหยุดไปสักพักใช่ครับเห็นบอกว่ามีพายุฤดูร้อนเข้ามาช่วงนี้ด้วยก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าในเคสที่กำลังรักษาเพราะว่ามีลูกยากโดยเฉพาะเคสที่ทำเด็กหลอดแก้วแล้วต้องย้ายตัวอ่อนเนี่ยการดูแลสุขภาพสำคัญมากเลยนะครับนะเพราะว่าต้องดมยาสลบเก็บไข่หรือแม้กระทั่งหลังจากย้ายตัวอ่อนไปแล้วก็ต้องพักผ่อนตัวเองให้เพียงพออย่าเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาวะไข้หวัดไอจามพวกนี้มีโอกาสทำให้เรามีโอกาสติดน้อยลงได้นะครับจากภาวะกระทบกระเทือนจากการไอการจามเนาะหรือการเป็นภาวะเป็นหวัดนี่แหละนะโอเคตอนนี้เข้ามาประมาณสัก สองร้อยกว่าท่านแล้วงั้นขอเริ่มการไลฟ์อย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับเนาะวันนี้เปิดโอกาสให้ซักถามกันได้อย่างเต็มที่นะครับผมงั้นเริ่มต้นที่คำถามแรกกันเลยแล้วกันเนาะเหมือนอย่างที่ข้อตกลงกันเอาไว้ว่าถ้าใครส่งคำถามเข้ามาแล้วแล้วบางคำถามผมใช้เวลาในการตอบนานเนี่ยบางทีมันลันข้ามคำถามของเราไปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> ถ้ายังต้องการคำตอบอยู่ยังสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาถามซ้ำเข้ามาได้ครับถามจนกว่าผมจะอ่าน <laughs> หรือว่าถามจนกว่าผมจะตอบคำถามนั้นให้ได้หรือก็สมมติว่าผมไม่ได้จริงๆนะฮะตอบไม่ได้จริงๆหรือว่ามันข้ามเราไปไม่ทันจริงๆก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะงั้นขอเริ่มต้นคำถามแรกกันก่อนแล้วกันนะใจเย็นๆนะค่อยๆส่งคำถามเข้ามานะฟังของคนอื่นไปด้วยแล้วก็พอถึงช่วงจังหวะที่เอ๊ะเริ่มมีคนส่งคำถามเข้ามาน้อยแล้วเราสามารถส่งคำถามของตัวเองเข้ามาได้เป็นระยะเนาะคุณณัฐมนต์ถามว่าคุณหมอคะมีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกขนาด หนึ่งจุดห้า เซนมีปัญหาในการมีลูกยากไหมคะอย่างแรกต้องเข้าใจกันครับว่าในโพรงมดลูกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตัวอ่อนต้องฝังตัวถูกต้องไหมในโพรงมดลูกเป็นตำแหน่งที่ตัวอ่อนต้องฝังตัวซึ่งในโพรงมดลูกเนี่ยตำแหน่งที่ฝังตัวคือส่วนบนนะส่วนบนของของโพรงมดลูกดังนั้นการที่เราเป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเนี่ยต้องดูว่าติ่งเนื้อของเราเนี่ยเป็นติ่งเนื้ออยู่ตำแหน่งไหนขนาดเท่าไหร่โดยเฉพาะติ่งเนื้อที่มีขนาดเกินหนึ่งเซนและอยู่ในตำแหน่งส่วนบนของโพรงมดลูกเนี่ยจะมีปัญหาต่อการฝังตัวของตัวอ่อนได้ดังนั้นคำถามที่ถามผมว่าขนาดติ่งเนื้อ หนึ่งจุดห้า เซนมีปัญหาต่อการมีบุตรไหมก็ต้องตอบว่าขนาดเข้าเข้าเกณฑ์ว่าอาจจะมีผลแต่ก็ต้องดูตำแหน่งด้วยว่าอยู่ในส่วนไหนของโพรงมดลูกหรือส่วนบนส่วนกลางหรือส่วนล่างถ้าเกิดอยู่ส่วนบนเลยเป็นตำแหน่งที่ตัวอ่อนต้องฝังตัวงั้นก็ถือว่ามีโอกาสที่จะ กระทบต่อการฝังตัวได้ก็แนะนำว่าให้ให้ให้แก้ไขผ่าตัดแก้ไขไปก่อนนะครับถ้าเกิดอยู่ส่วนล่างนะครับอยู่ส่วนล่างหรืออยู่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 กลางค่อนล่างเนี่ยแนะนำว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแก้ไขออกก็เป็นไปได้ งั้นต้องดูตำแหน่งของตัวติ่งเนื้อในโพรงมดลูกของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากดูขนาดแล้วนะครับนะโดยที่การผ่าตัดแก้ไขจะแนะนำว่าเป็นการส่องกล้องแล้วเข้าไปตัด ส่องกล้องเข้าไปตัดติ่งเนื้อออกจะไม่แนะนำให้ใช้วิธีการขูดมดลูกเพราะการขูดมดลูกเนี่ยคือเราเข้าไปขูดโดยที่เราก็มองไม่เห็นถูกต้องไหมคุณหมอก็มองไม่เห็นจะใช้วิธีการใช้เขาเรียกว่าประสาทสัมผัสของคุณหมอในการที่จะดูว่าขูดไปบริเวณโพรงมดลูกฝั่งไหนฝั่งบนฝั่งล่างซ้ายขวาถูกต้องไหมครับซึ่งไม่สามารถการันตีว่าเอาออกหมดได้ทั้งทั้งทั้งหมดของติ่งเนื้อหรือเปล่าซึ่งบางทีการที่คุณหมอเขาพยายามที่จะเอาออกมากจนเกินไปเพราะเขาไม่เห็นตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับเพราะเราที่ตอนที่เราขูดมดลูกเนี่ยคุณหมอก็ไม่เห็นว่าโพรงเรียกว่าว่าตัวติ่งเนื้ออยู่ตรงไหนก็จะพยายามขูดให้ทั่วโพรงมดลูกเอาไว้ก่อนเพื่อหวังว่าจะโดนตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่เป็นติ่งเนื้อแล้วทำให้ติ่งเนื้อนั้นหลุดติดออกมากับ เนื้อเยื่อที่คุณหมอเขาขูดออกมาด้วยนั้นมันก็อาจจะทำให้ไปไปทำให้เกิดการบาดเจ็บกับโพรงมดลูกตำแหน่งอื่นที่มันปกติอยู่แล้วทำให้เกิดโอกาสที่ทำให้เกิดภาวะโพรงมดลูกบางนะครับเยื่อบุโพรงมดลูกบางบางลงหรือผังผืดเกิดขึ้นได้ทำให้มีโอกาสที่จะมีลูกยากตามมาได้เช่นเดียวกันนั้นในกรณีที่เจอติ่งเนื้อหรือว่าเนื้องอกภายในโพรงมดลูกที่ต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขผมแนะนำให้ใช้วิธีการผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปจะดีที่สุดเพราะการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยคุณหมอก็จะเห็นตำแหน่งของติ่งเนื้อชัดเจนว่าหนึ่งคืออยู่ตรงไหนสองขนาดเท่าไหร่คุณหมอก็จะใช้วิธีการผ่าตัดเฉพาะตำแหน่งที่เป็นติ่งเนื้องั้นมันก็จะไม่ไปรบกวนหรือไปบาดเจ็บกับโพรงมดลูกตำแหน่งอื่นๆพื้นผิวของโพรงมดลูกตำแหน่งอื่นๆทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นตามมาได้งั้นมันก็เหมือนกับทำการผ่าตัดผ่าตัดในจุดที่มีปัญหาจริงๆจุดอื่นที่ปกติอยู่แล้วก็จะไม่ไปรบกวนงั้นโอกาสที่จะเกิดปัญหาตามมาที่ทำให้เรามีลูกยากจากการผ่าตัดก็จะน้อย โอเคนะครับงั้นก็จะแน่ว่าติ่งเนื้อภายในโพรงมดลูกนะครับมีผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนถ้าขนาดเกินหนึ่งเซนติเมตรและอยู่ในตำแหน่งส่วนบนนะครับส่วนบนของโพรงมดลูกซึ่งวิธีการผ่าตัดแก้ไขก็จะแนะนำว่าให้ใช้วิธีการผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปจะเป็นวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดในผู้ที่ต้องการที่จะมีบุตรอยู่โอเคนะ คำถามต่อไปผมจะพยายามอ่านคำถามที่ที่ถามมาคำถามล่าสุดแล้วกันนะครับเนาะคุณที่พทุนทิวาพรถามมาว่าการทำอัลตราซาวด์สามารถบอกได้ไหมคะว่าท่อนำไข่บวมน้ำโอเคการทำอัลตราซาวด์โดยทั่วไปแล้วจะไม่สามารถมองเห็นท่อนำไข่ได้ชัดเจนเพราะขนาดท่อนำไข่มีขนาดเล็กมาก แต่ในกรณีที่ท่อนำไข่อุดตันนะครับท่อนำไข่อุดตันต้องใช้คำว่าตันนะไม่ใช่ตีบถ้าท่อนำไข่อุดตันนั่นแสดงว่า มีโอกาสที่ เขาเรียกว่ามูกหรือสารคัดหลั่งที่อยู่ภายในท่อ จะไม่สามารถระบายออกข้างนอกได้เลยเกิดการสะสมหรือรวมตัวกันขึ้นทำให้ท่อมีขนาดใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าท่อบวมขึ้นงั้นถ้าเกิดสมมติว่าปกติแล้วเราอัลตราซาวด์ไม่ควรจะเห็นท่อนำไข่ แต่ถ้าเกิดเราอัลตราซาวด์แล้วเห็นท่อนำไข่บวมนั่นแสดงว่าหนึ่งคือท่อนำไข่น่าจะตันแน่นอนสองถ้าเกิดบวมถึงขั้นสามารถมองเห็นจากอัลตราซาวด์ได้แสดงว่ามันบวมมากโอเคไหมครับบวมมากนั่นก็จะถือว่าในเคสที่อัลตราซาวด์แล้วเจอว่าท่อนำไข่บวมจะเป็นภาวะที่มีผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนได้เช่นกัน เพราะถ้าเกิดท่อนำไข่อุดตันเฉยๆแต่ยังไม่รุนแรงถึงขั้นบวมน้ำทำให้เราอัลตราซาวด์เห็นก็แสดงว่ามันเป็นการแค่การอุดตันเฉยๆแต่ยังไม่รุนแรงมากพอถ้าเกิดอุดตันจนเกิดการสะสมของมูกหรือสารคัดหลั่งที่อยู่ภายในท่อนำไข่ทำให้เกิดการบวมขึ้นของท่อจนกระทั่งทำให้เราอัลตราซาวด์เห็นขนาดของท่อที่มันโตขึ้นโดยเฉพาะท่อที่โตเกินหนึ่งเซนติเมตรอีกเหมือนกันจะมีผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนได้เพราะน้ำที่อยู่ภายในท่อนำไข่ซึ่งมันไม่สามารถออกทางปลายท่อได้ปกติเวลาท่อนำไข่เนี่ยมันก็จะมีการหลั่งหลั่งสารคัดหลั่งหลั่งมูกออกมาได้เหมือนกันนะครับโดยมูกเนี้ยมันสามารถระบายออกทางปลายท่อนำไข่ได้เหมือนเหมือนปากแตรที่มันบานออกมีมีทางออกระบายออกทางท่อนำไข่ได้แต่ถ้าเกิดปลายท่อมันอุดตันปลายท่อมันตันมันก็ไม่สามารถระบายออกทางท่อนำปลายท่อนำไข่ได้มันก็จะสามารถที่จะสะสมกันแล้วก็ไหลท้นกลับเข้ามาภายในโพรงมดลูกทำให้ตัวอ่อนไม่สามารถฝังตัวได้หรือฝังตัวได้ยากก็เป็นไปได้เพราะตัวตัวอ่อนมันฝังตัวเนี่ยมันต้องมันต้องเกาะติดกับพื้นผิวของโพรงมดลูกด้านใดด้านหนึ่งนะครับเหมือนมันต้องมันต้องติดกับผนังของโพรงมดลูกด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดเรามีน้ำหรือว่ามีมีมูกที่เกิดจากการไหลท้นกลับเข้ามาจากท่อนำไข่ที่มันบวมแล้วไหลท้นเข้ามาภายในโพรงมดลูกเนี่ยเมื่อเราย้ายตัวอ่อนเข้าไปแล้วตัวอ่อนมันจะลอยคือลอยไม่สามารถเกาะฝั่งใดฝั่งหนึ่งของโพรงมดลูกได้ก็มีโอกาสทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ยากเกาะได้ยากขึ้นฝังตัวได้ยากขึ้นโอกาสสำเร็จจากการย้ายตัวอ่อนก็จะต่ำลง โอเคไหมครับนั้นอัลตราซาวด์สามารถเห็นท่อนำไข่ที่บวมน้ำได้ไหมก็ต้องบอกว่าสามารถเห็นได้ถ้าท่อนำไข่อุดตันรุนแรงจนเกิดการสะสมของมูกหรือสารน้ำหรือสารคัดหลั่งภายในโพรงมดลูกเอ้ยภายในท่อนำไข่ก็ทำให้ท่อนำไข่มันบวมขึ้นชัดเจนพอบวมขึ้นชัดเจนก็สามารถที่จะอัลตราซาวด์มองเห็นได้ ซึ่งปกติไม่ควรเห็นถ้าเห็นว่าท่อนำไข่บวมนั่นแสดงว่ามันอุดตันรุนแรง แล้วเราก็เป็นมานานเลยทำให้เกิดการสะสมของน้ำหรือมูกภายในภายในท่อนำไข่โอเคนะครับเนาะ คุณเชอรี่สมคิดถามมาว่า ค่า เอช ซี จี เท่าไหร่ขึ้นไปจึงจะไม่เสี่ยงท้องลมท้องนอกมดลูกคะตอนนี้วัดได้ สองพัน นิดๆหลังใส่ตัวอ่อนห้า day ห้า สิบสอง วันใส่ไปหนึ่งตัวค่ะอย่างนี้ก่อนนะครับการใช้ระดับฮอร์โมน เอช ซี จี นะครับมาใช้ในการวินิจฉัยภาวะท้องลมหรือภาวะ หัวใจเด็กหยุดเต้นไหมจะมีภาวะแท้งหรือเปล่าอันเนี้ย ค่า เอช ซี จี ไม่สามารถเอามาใช้ในการวินิจฉัยท้องลมหรือภาวะที่จะบอกบ่งบอกได้ว่าเราจะแท้งไหมหรือเด็กจะไปต่อได้ไหมเราไม่สามารถเอาค่า เอช ซี จี มาบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการที่จะบอกว่าท้องลมหรือเปล่ามันต้องอาศัยวิธีการอัลตราซาวด์ถึงจะมองเห็นว่าในถุงการตั้งครรภ์มีตัวเด็กไหม ในกรณีที่ตัวอ่อนฝังตัวตัวอ่อนฝังตัวได้และผลิตฮอร์โมนขึ้นมาที่เรียกว่าฮอร์โมน เอช ซี จี ให้เราตรวจพบเนี่ยไอตัว เอช ซี จี มันผลิตจากรกครับ รกอาจจะเจริญเติบโตได้ดีอาจจะทำงานได้ดีแต่ตัวเด็กไม่พัฒนา ก็เป็นไปได้งั้นเวลาเราตรวจฮอร์โมนเนี่ยเหมือนฮอร์โมนขึ้นดีเลยในในเคสที่เป็นท้องลมนะฮอร์โมนขึ้นดีเลยนะครับพอรกทำงานได้ดี แต่ตัวเด็กไม่พัฒนาต่อเวลาอัลตราซาวด์ก็จะเห็นเฉพาะถุงการตั้งครรภ์แต่ไม่เจอตัวเด็กภายในโพรงภายในถุงการตั้งครรภ์ ดังนั้นมันก็จะพออธิบายได้ว่าในเคสที่เราต้องวินิจฉัยภาวะท้องลมเนี่ยเราไม่สามารถใช้ผลระดับของฮอร์โมน เอช ซี จี มาเป็นตัววินิจฉัยเราจะใช้วิธีการใช้วิธีการอัลตราซาวด์มาเป็นตัววินิจฉัย งั้น ท้องลมภาวะหัวใจหยุดเต้น เราจะใช้ การทำอัลตราซาวด์มาเป็นตัวติดตามหรือวินิจฉัยผลเลือดระดับ เอช ซี จี ไม่สามารถช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับแต่ในกรณีที่เป็นท้องนอกมดลูกอันนี้ระดับ เอช ซี จี อาจจะมีส่วนที่จะช่วยได้ด้วยเหมือนกันยังไงก็คือว่าเวลาเราตรวจระดับฮอร์โมน เอช ซี จี นะครับตรวจระดับฮอร์โมน เอช ซี จี ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากตัวรก นะครับเวลามันฝังตัวปุ๊บรกก็จะมีการขยายเขาเรียกว่าอะไรเจริญเติบโตขยายอาณาเขตแล้วก็สร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งขึ้นขึ้นมาเรียกว่าฮอร์โมน เอช ซี จี ซึ่งฮอร์โมน เอช ซี จี นี่แหละถ้ามันฝังถ้าตัวอ่อนมันฝังตัวในตำแหน่งที่เหมาะสมฝังตัวภายในโพรงมดลูกฝังตัวในตำแหน่งที่เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวได้ดีมันก็จะสามารถผลิตฮอร์โมนระดับไอตัว เอช ซี จี นี่ขึ้นขึ้นมาได้สูงงั้นเราก็จะดูว่าระดับฮอร์โมน เอช ซี จี เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นนะครับประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นคือขั้นต่ำ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงจะบอกแนวโน้มว่าตัวอ่อนน่าจะฝังตัวถูกตำแหน่งน่าจะฝังตัวถูกที่ โอกาสที่จะเป็นท้องนอกมดลูกก็จะน้อย อ่ะฟังอีกทีนะครับในกรณีที่เราจะใช้ระดับฮอร์โมน เอช ซี จี มาเป็นตัววินิจฉัยภาวะท้องนอกมดลูกเราจะต้องตรวจติดตามระดับฮอร์โมน เอช ซี จี สองรอบเพื่อดูว่าอัตราการขึ้นของฮอร์โมน เอช ซี จี เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่งตามปกติแล้วโดยทั่วไปถ้าระดับฮอร์โมน เอช ซี จี สูงขึ้นนะครับขั้นต่ำคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็จะมีแนวโน้มว่าตัวอ่อนน่าจะฝังตัวถูกที่ไม่ได้ฝังตัวผิดตำแหน่งหรือฝังตัวอยู่นอกมดลูกหรือที่ว่าท้องนอกมดลูกเราจะใช้ระดับฮอร์โมน เอช ซี จี มาเป็นตัวช่วยวินิจฉัยในกรณีแบบนี้ แต่ในกรณีที่เป็นพวกท้องลมนะครับหัวใจเด็กจะหยุดเต้นไหมหรือจะมีความเสี่ยงที่จะแท้งไหมระดับฮอร์โมน เอช ซี จี อย่างเดียวไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการวินิจฉัยได้เราใช้วิธีการอัลตราซาวด์นะครับมาเป็นตัวช่วยในการวินิจฉัยเพราะท้องลมก็คือมีถุงการตั้งครรภ์แต่ไม่เจอตัวเด็ก งั้นผลเลือดมันไม่สามารถบอกได้ว่าผลเลือดเท่านี้เจอตัวเด็กหรือยังมันบอกไม่ได้มันต้องอาศัยการทำอัลตราซาวด์ว่าอัลตราซาวด์ไปแล้วเห็นถุงแล้วมีตัวเด็กอยู่ข้างในนั้นไหมถ้ายังไม่มีตัวเด็กอ่ะแสดงว่าเป็นท้องลมแต่มันต้องมีเกณฑ์นะว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ต้องเห็นตัวเด็กอายุครรภ์เท่าไหร่ต้องเห็นถุงไข่แดงอายุครรภ์เท่าไหร่ต้องเห็นถุงการตั้งครรภ์อายุครรภ์เท่าไหร่อายุครรภ์เท่าไหร่ต้องเห็นหัวใจเด็กเต้นมันก็ต้องมีเกณฑ์ของเขาโอเคไหมครับงั้นการจะวินิจฉัยว่าเป็นท้องลมไหมหัวใจเด็กหยุดเต้นไหมต้องใช้วิธีการทำอัลตราซาวด์ตามเกณฑ์ของอายุครรภ์แต่ละอายุครรภ์ที่แตกต่างกันไปส่วนระดับฮอร์โมน เอช ซี จี ไม่สามารถเอามาใช้ในการวินิจฉัยท้องลมหรือภาวะที่เด็กหยุดการเจริญเติบโตหรือว่าเด็กหัวใจไม่เต้นแล้วเนี่ยไม่สามารถเอามาวินิจฉัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะช่วยในการที่เอามาวินิจฉัยเรื่องของภาวะท้องนอกมดลูกได้เท่านั้นเนาะโอเค คุณปุ้มคุณปุ้ยปุ้ยถามมาว่าครับโปรแลคตินมีผลอย่างไรบ้างคะโปรแลคตินคือฮอร์โมนสร้างน้ำนมครับต้องยอมรับว่าปกติแล้วคนทั่วไปผู้หญิงทั่วไปเนี่ยระดับฮอร์โมนโปรแลคตินมันต้องต่ำถูกต้องไหมเพราะเรายังไม่ได้ให้นมบุตรนะไม่ได้ให้นมบุตรงั้นระดับฮอร์โมนโปรแลคตินในร่างกายก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือต่ำ แต่ในเคสที่เราต้องการ ในเคสที่ให้นมบุตรระดับฮอร์โมนโปรแลคตินก็จะสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นมันก็เป็นธรรมดาให้นมก็คนที่ต้องคุณแม่ที่หลังคลอดให้นมบุตรให้นมอยู่ระดับฮอร์โมนโปรแลคตินก็ต้องสูงขึ้นเพราะมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างน้ำนมถูกต้องไหมครับแต่ในเคสที่ระดับ ฮอร์โมนโปรแลคตินสูงๆนะครับเรานึกเทียบง่ายๆคือคุณแม่หลังคลอดเนี่ยที่ให้นมบุตรอยู่ระดับฮอร์โมนโปรแลคตินที่สูงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ทำให้ผู้หญิงที่ให้นมบุตรอยู่เนี่ยประจำเดือนไม่ค่อยมาประจำเดือนไม่ค่อยมาก็คืออะไรไข่ไม่ค่อยตก นั่นหมายความว่าฮอร์โมนโปรแลคตินที่สูงขึ้นนี่มันมีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของไข่ นะครับการเจริญเติบโตของไข่ทำให้เกิดการไม่ตกไข่เกิดขึ้นดังนั้นเขาถึงบอกว่าหลังคลอดถ้าเกิดให้นมลูกนะครับอย่างเดียวนะครับ จะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์หรือว่าคุมกำเนิดได้นะครับเป็นวิเป็นวิธีการคุมกำเนิดวิธีหนึ่งนะครับการให้นมบุตรหลังคลอดเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์หรือว่าการคุมกำเนิดวิธีหนึ่งเพราะระดับโปรแลคตินที่สูงขึ้นจากการให้นมบุตรเนี่ยสามารถป้องกันการตกไข่ได้ นั้นนั่นหมายความว่าในเคสที่ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งครรภ์ไม่ได้ให้นมบุตรอยู่เป็นผู้หญิงปกติทั่วไปแต่มีระดับฮอร์โมนโปรแลคตินที่สูงมันก็สามารถที่จะยับยั้งการตกไข่ของผู้หญิงคนนั้นทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีลูกยากทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอเพราะเกิดการตกไข่ไม่คงที่หรือเกิดการตกไข่ได้ยากขึ้นหรือเกิดการตกไข่ไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นอีกทั้งคุณภาพของไข่ที่ตกออกมาได้อาจจะมีคุณภาพที่ไม่ดีเพราะอยู่ในช่วงภาวะที่ระดับฮอร์โมนไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในปกติไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินั่นก็อาจจะทำให้คุณภาพไข่ของของคุณผู้หญิงคนนั้นที่มีระดับฮอร์โมนโปรแลคตินสูงเนี่ยมีคุณภาพที่แย่ลงตามไปด้วย งั้นในเคสแบบนี้ครับคนไข้ที่มีบุตรยากและมีระดับฮอร์โมนโปรแลคตินสูงต้องดูว่าเขามีรอบเดือนที่สม่ำเสมอหรือเปล่าถ้ารอบเดือนไม่สม่ำเสมอแสดงว่าระดับฮอร์โมนโปรแลคตินที่สูงมีผลต่อการตกไข่ของคนไข้เกิดขึ้นงั้นเราก็ต้องแก้ไขภาวะโปรแลคตินนี้ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยการกินยาหรือใช้ยาเข้ามาช่วย อีกทั้งถ้าเกิดสมมติว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับมีลูกยากประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ คุณภาพไข่ของเขาถ้าเกิดมันตกออกมาได้ ถ้าเกิดเราไม่แก้ไขระดับโปรแลคตินให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก่อน ก็มีโอกาสทำให้คุณภาพไข่ที่ตกมาคุณภาพไม่ดี โอกาสท้องก็จะต่ำลง งั้นในเคสที่มีปัญหามีบุตรยาก และประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าควรตรวจระดับฮอร์โมนสองอย่างควบคู่กันไปด้วยคือไทรอยด์กับโปรแลคติน เพราะไทรอยด์กับโปรแลคตินเนี่ยมีเป็นฮอร์โมนที่มีผลทำให้เกิดการตกไข่ไม่สม่ำเสมอ หรือถ้าเกิดตกไข่ได้นะครับ ไข่ที่ตกออกมาอาจจะมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนะ งั้นก็จะต้องแก้ไขสาเหตุ เขาเรียกสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลัก หรือว่าต้นตอของสาเหตุ คือไทรอยด์กับโปรแลคตินซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษามีบุตรยากตามมา โอเคไหมครับ คุณสินิตาถามว่าเวลาไข่ตกเจ็บท้องมากผิดปกติไหมคะ เจ็บแบบทำงานไม่ได้เลยหนึ่งวัน อ่าโอเค เจอได้ในผู้หญิงบางคนนะครับ ภาวะที่ที่เกิดการ ปวดท้องกลางรอบเดือน หรือว่าปวดท้องช่วงตกไข่ เขาเรียกว่าช่วงเขาเรียกถ้าเกิดถ้าเกิดภาษาอังกฤษหรือศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า mittelschmerz นะครับผมนะครับ ก็คือเป็นอาการปวดท้องจากการที่มีการตกไข่ ซึ่งถามว่าผิดปกติไหม ต้องยอมรับว่าถ้าปวดรุนแรงถึงขั้น ทำงานไม่ได้เลย ปวดตัวงอตัวเกร็งเลย อันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องไปตรวจดูอีกทีหนึ่ง เพราะในบางกรณีบางทีไข่ตกแล้วมีเลือดออกในช่องท้องเขาเรียกว่าไข่แตกครับ ไข่ตกแล้วมีเลือดออก เขาเรียกว่าตกเลือดในช่องท้อง อาจจะปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหนเราไม่รู้แหละ แต่ถ้าเกิดมันมีการปวดรุนแรง ก็สามารถที่ทำให้เกิดภาวะอันตรายเกิดขึ้นกับเราได้ เช่นตกเลือดภายในช่องท้องได้ ก็ก็ก็เป็นไปได้เหมือนกัน งั้นในเคสที่มีการปวดท้องช่วงไข่ตก สามารถเกิดขึ้นได้ครับ แต่เกิดปวดรุนแรงเป็นประจำทุกเดือน หรือการปวดแบบหน้าซีดตัวงอ ทำงานไม่ได้ วิงเวียนศีรษะจะเป็นลม ท้องโตขึ้น อาจจะมีการตกเลือดในท้องเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นั่นก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นบ่อยๆ และอาการไม่ค่อยดีนะ แนะนำว่าให้ไปตรวจช่วงที่มีอาการ ถ้าเกิดเรามีการปวดช่วงนั้นให้ไปตรวจช่วงนั้น ถ้าเกิดเรารอหายแล้วเราไปตรวจบางทีอาจจะตรวจไม่เจอ โอเคไหมครับ ก็แนะนำว่าถ้ามีอาการแบบนี้ลองไปตรวจดูหรือปรึกษาคุณหมอดู โอเคนะครับเนาะ คุณโลมาถามมาว่า สวัสดีค่ะคุณหมอเคยผ่าตัดซีสสองปี ที่แล้วปีถัดมาท้องลมผ่าตัดซีสสองปีที่แล้วปีถัดมาท้องลมไม่ได้ขูดมดลูกเพราะแท้งสมบูรณ์เพิ่งแต่งงานธันวาปีหกสามเริ่มบำรุง ด้วยวิตามินและโฟลิกประมาณสามเดือนแล้วค่ะนับวันตกไข่นอนวันนอนด้วยกันวันเว้นวันแต่ยังไม่ติดเลยค่ะ ยังไม่ติดเลยค่ะประจำเดือนมาปกติรอบเดือนยี่สิบแปดวันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะอายุยี่สิบสองอายุยี่สิบหกทั้งคู่หนึ่งคืออายุน้อยทั้งคู่เลยครับอายุน้อยทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ มีประวัติว่าเคยผ่าตัดซิสมาก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นซิสชนิดไหนเนาะแต่บอกว่าผ่าตัดไปแล้วสามารถท้องได้ในปีถัดมาแต่เป็นท้องลมแสดงว่าท่อนำไข่ก็น่าจะยังไม่ตันเพราะเกิดท่อนำไข่ตันสองข้างก็ไม่น่าจะท้องได้เองตามธรรมชาติถูกต้องไหมงั้นคือผมมองประเมินดูแล้วหนึ่งคือฝ่ายหญิงอายุน้อยนะครับคุณภาพไข่น่าจะดีประจำเดือนมาสม่ำเสมอแสดงว่าน่าจะตกไข่ทุกเดือนนะครับผมเคยท้องได้เองนะครับท่อนำไข่อย่างน้อยหนึ่งข้างน่าจะไม่ตันนะครับถ้าเกิดมองดูปัญหาฝั่งหญิงแล้วคิดว่าเอ๊ะปัญหาก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่สิ่งที่ยังไม่รู้ก็คือปัญหาฝั่งชายว่าอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยคุณภาพน้ำเชื้อเป็นแบบไหนโอเคไหมครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ตรวจน้ำเชื้อฝั่งชายร่วมด้วยนะครับคุณโลมานะเพราะว่าตอนนี้เราถ้าเกิดประเมินประวัติจากฝั่งหญิงเนี่ยพบแล้วครับว่าเอ้ยประวัติไม่ค่อยมีอะไรที่ดูผิดสังเกตมากนักแม้จะเคยผ่าตัดซิสก็จริงแต่คุณก็มีประจำเดือนทุกเดือนแสดงว่าคุณก็ยังมีไข่อยู่คุณก็จะตกไข่ทุกเดือนอายุคุณยี่สิบหกปีก็อายุไม่เยอะงั้นคุณภาพไข่ที่ตกน่าจะดี นะครับคุณเคยท้องมาได้หลังจากผ่าตัดก็แสดงว่าท่อนไข่อย่างน้อยหนึ่งข้างก็ต้องดีไม่ตันนะง่ายๆคือไม่ตันนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะตรวจเพิ่มเติมอยากให้ตรวจน้ำเชื้อคุณผู้ชายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะโอเค คุณยาหยีถามมาว่าคุณหมอคะท้องได้เจ็ดสัปดาห์แล้วแต่ไม่มีอาการแพ้ท้องเลยปกติไหมคะอาการแพ้ท้องไม่จำเป็นต้องมีทุกคน และคุณคนไข้คนไหนที่เคยมีประวัติแพ้ท้องมาแล้วท้องถัดไปก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแท้เหมือนเหมือนกันถูกต้องไหมครับอืมนั่นหมายความว่าอาการแพ้ท้องเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้เอ่อมันไม่จำเป็นต้องมี ทุกคนไม่จำเป็นทุกครั้งที่ท้อง นะครับแต่ละครั้งที่ท้องก็ไม่ได้ว่าต้องมีอาการเท่ากันหรือเหมือนกันซะทีเดียว งั้น อาการแพ้ท้องน่ะเกิดจากการที่ร่างกายตอบสนองกับฮอร์โมนที่ว่าฮอร์โมน เอช ซี จี